โย่สวัสดีครับผมเสก Pongpipat Crafterz ครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็อยู่ในเกม Super SUS episode ที่8นั่นเองนะครับผม สำหรับ part นี้เนี่ยเป็นการกลับมานะครับผมซึ่งห่างหายกันไปนานมากสำหรับเกม Super SUS นั่นเองครับ ไม่ใช่แค่ Super SUS นะห่างหายสำหรับ YouTube กันด้วยเช่นกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้ เห็นว่ามีบทบาทใหม่เพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะครับผม ไม่เชื่อมาดู ประมาณ 4-5 ตัวได้ ตั้งแต่จอมโจรฮันนี่บี ซุนหงอคง คิวปิด และล่าสุดนั่นก็คือนักมายากลนั่นเองครับผม นี่ ซึ่งผลงานที่ผมทำไปได้ก็มีแค่นี้ แต่จอมโจรไม่เคยสุ่มได้เลยสักครั้งหนึ่ง <laughs> ดูซิว่าผมจะได้บทจอมโจรหรือเปล่า อันนี้ก็น่าลุ้นเหมือนกันนะครับผม โอเค แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe กับผมด้วยกันนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับผม หลังจากที่ผมห่างหายกันไปนานมากก็ช่วยกันด้วยนะครับผม โอเค ถ้าว่าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม โอเค let's go
เซล อาซินอาเซล ซินพริ้ง
โอเค ผมเข้ามาแล้วนะ ซึ่งผมไม่รู้แหละว่าผมจะได้บทอะไรกันอะ โอ้โห เป็นด่านนี้ด้วย Air Force Lab ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ ชื่อสีส้ม <laughs> อุ้ย ดูซิว่าผมจะได้บทอะไรกัน โอ้โห เป็นฝ่ายกลาง โอ้ตายแล้วแบบนี้ เอานักสะกดจิตมา
ความประสงค์ของฉันจะเป็นคำสั่งการของคุณ
ไม่รู้แหละว่าจะรอดไหม ก็ต้องรอดูครับ โอ้ F4 Lab สัก ก่อนนี้มาก่อน อ้าว ฟ้ามิ้นกับเหลืองตาย โอ้ย ผมดูบทไปไม่มีวิศวกรนี่หว่า
เอาไอ้ชมพู สีชมพู มันปาดไอ้ชมพู
โอเคครับ
ชมพูใช่ไหม ชมพูเสร็จต่อด้วยขาวนะปาดเสร็จแล้วก็ตบปุ่มโบส เห็นนะขาว กูไม่กล้าแยกร่างเลยทีแรกกูว่าจะแยกร่างตาม กูก็เลยไม่แยกร่างละ ดีนะไม่งั้นกูตายแน่
ชมก่อนชมก่อนชมชัวร์สุดมันเป็นนักมายากล
ชมพูก่อน ชมพูก่อนชมพูก่อน
มันเป็นนักมายากล
โห แบบนี้อ๋อแบบนี้เลยเหรอ เดี๋ยวเราใส่อีกหนึ่งตัวนะ โอเค เอ้าปฏิกรณ์ รั่ว เราเดินไปกด เอ้า ม่วงตาย
อ๋อ
เอายังไงครับขาว
ได้กับดักแล้วมั้งเมื่อกี้จะโหวตศพกูได้นั่นน่ะเห็นนะ กูมาไม่ทันใช่ไหมล่ะ
เอาแล้วไงผมสะกดส้มไปแล้วเรียบร้อย เรียบร้อยครับ <laughs> มาสิงถูกคนด้วย ขอบคุณมากครับนี่บีมาสิงถูกคน
สิ่งที่คุณต้องทำคือทำตามคำสั่งของฉันซะ
โอเค ไหนๆก็ไหนไหนๆก็กลับมาละเล่น3รอบไปเลย ไม่สัก2รอบละกันรอบที่2ขอมาโหมดคู่ละกันนะครับ ขอเริ่มละกันนะ Let's go
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวฟู
ตายละ
โอ้ย
ทุกอย่างมีราคา แม้กระทั่งชีวิต
ตายเป็นเปล่าตายเป็นเปล่า
หืม
ล่าเลยล่าเลย ไหลเลยนะล่าไม่เอาวิ่งมาดี
ถ้าจะไหลก็ไหลได้
ไหลเลย ไหลเลยไหลเลย ล็อกสีนะ ตัวแรก
แป๊บหนึ่งสีขาวนะ
ขาวเนี่ยเหรอ
ขาวกลาง
เนี่ยเอาดิ ไหลดิไหลโชว์ดิ
อ๋ออยู่ข้างล่าง ไม่ใช่ โดนขาวปาด
สีเหลือง สีเหลืองใครปาดอะ เหลืองใครปาดทำ
เอ้า ไปไปเอาชมพูไปเอาชมพูไป ขาวมันทำอะไรไม่ได้ไม่ต้องเอามันหรอกเอาชมพูไปเลย
อยู่ๆโดนขาวโดนคนทรยศเฉยอะ
ดอกอย่าโบยได้ปะ สิริพงษ์ที่ปา เมื่อกี้ไม่เห็นวิ่งผ่านศพไปเลยเป็นหมอค่ะอย่าโบยอย่าโบยตอแหลเก่งนะเราอ่ะ เฮ้ เป็นก็บอก
เหลืองไปเหลืองไอเหลืองอ่ะไอตัวสองอ่ะนักล่า เหลืองของนักล่านะ เออเหี้ย กำลังแบบ ร้องเพลงมันเพลินเลยเข้ามาหาปาดแม่งไม่สนใจ เออ
โอ้ย ผมแม่ อืม อืมกันจ้า
ผมพิมพ์ไปอย่างนั้นแหละว่าข่าวช่วยแฝง
เอ้ยใครเป็นไว้แจ็คครับ
อย่างนี้มัน
ใครเป็นไว้แจ็ค
ก็น่าจะได้นะ
เราดิ สีขาวตัวที่ตัวแรกทอยกอ่ะ สีขาวตัวแรกเป็นนักทอยกอ่ะ เราดิ
ข้ามไปโอ้กัดเลย
ให้มันเดินเล่นเอาชมพูไปเลยให้มันเดินเล่น
โอ้ กูแพ้ละแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยช่วยแฝงดีกว่าถ้าทำเนี้ย อันนี้ก่อนรอบเดียวมันแพ้
ไปชมไปจบแล้ว
ควายเอ๊ะ
ก็ชมไปก่อนนั่นแหละ อยู่ๆก็โดนขาวอ่ะมันเป็นล็อกสีขาวที่เป็นนักคนทรยศอ่ะ
นักล่ากู
โอ้ยไปล็อกคนทรยศเฉยอ่ะ
เออเล่นได้เว้ย
อืม
ขอตบโชว์เลย
โอเค
จากผมสันนิษฐานจากเล่นมา5 ปี10 ปี ตัวนี้น่าจะเป็น นินจา ตัวไอ้ชมพูหนึ่งอะไอ้เป็นนักล่า ไอ้ชมพูไปเลย
สีเหลืองค่ะมันโบยหนูค่ะ
โบยอะไรควาย โอ้ยเก่งจังไอ้สัตว์ อะไรไอ้ควาย
โอ้โห
กูแพ้เลย เอากูบอกว่า กูก็แพ้หนีเนี่ย ใช่ไว้วะไอ้สัตว์ท้ายเกมกูด่าแม่
เอาสีเหลืองครับ เพื่อนผมบอกว่าสีเหลือง
มาชมมาชมไปจบแล้ว
แล้วนี่ก็รู้อยู่
โอ้ยเก่งไอ้ดอก
ชมว่าไอ ขอโทษนะคะพอดีหนูเป็นหมอค่ะแล้วพี่ทำไมต้องโบยหนูด้วยคะพี่เป็นอะไรล่ะคะพี่ถือว่าโบยคน
อยู่ๆก็มาว่าอะไรกันอ่ะ
แฝงก็ต้องโบยดิ ไม่โบยจะชนะ มีปาดตัวหนึ่ง
มันก็ต้องระวังอ่ะ มันต้องรอปาดเอาอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไม่ผมไม่รู้เขาเข้ามาหาผมเอง
โอ้มึงไอ้สัส
อะไรเนี่ย
จ๋าอ่อนเหี้ยกูไม่ได้เป็นฆาตกรน้อย
ภารกิจสำเร็จแล้ว
ไอ้สัตว์อย่าโบ้ไอ้เหี้ยครั้งหน้ามึงอ่ะ
โบยเป็นแฝงก็ต้องโบยดิ
แล้วมาปาดนักล่าก่อนนะ คนทรยศมาปาดนักล่าก่อนนะ
ไม่มาปาดผมก่อนนะ ไม่เขาจะมาปาดผมมาผมก็ป้องกันตัว
เอาใบตองแห้งครับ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 
มันเล็งไปหา คนทรยศก่อนอ่ะ
ผมเห็นปุ๊บผมกดปาดรัวๆเลย
โอ้โห
โอ้เขาใครเข้ามาผมปาดหมดอ่ะคุณเข้ามาพอดี
ทีแรกว่าจะปาด แบบปาดเรียบเลยแต่ว่าดันไปโดนคนทรยศก่อน
เออแล้วผมก็ขอโทษด้วยแล้วกัน
<laughs>
ไอ้นี่ไง เออมาหาผมอีกทีมาหาผมอีกที มาหาผมอีก มาดิมาหาต่อมาหาต่อ
อะไรอ่ะ
มาหาผมต่อดิมาหาผมต่อ
โอ้ยมาแซวอะไรผม โอ้ย
เอ้ยมาเลยมาเลย
ได้ดี
รออยู่รออยู่
โอเค ก็รอหวังให้เราได้เป็นแฝงไม่ก็กลางก็พอ
เอ้ยผมแต่งชุดแบบดาวเด่นดีกว่า
โอเค
เนี่ยชุดเนี้ยสุ่มครั้งเดียวได้
โอ้โห
ไม่
ตัวอะไรอ่ะ เอ้า
ผมแต่งตัวอยู่
กำลังเปลี่ยนสีเลย
โอ้แล้ว โอ้โหเป็นกลางจริงๆด้วย
Waiting for a long time?
เอาโจ๊กมาทำไม
แล้วเอาฮันนี่มาทำไมล่ะ ฮันนี่รู้จะเอาบทอะไรมาละวิญญาณมาก็ ไม่ได้เล่นหรอก อ่ะไม่จบอีก
ไป
ได้
สีแดงจริงๆด้วย
อ่ะ
Easy ว่ะโอ้ easy ลง easy ไลน์เลยว่ะ
ออกเน็ตกากแล้วบอกเน็ตกาก
แล้วเข้าไปได้ยังไงก่อนมันขวางขนาดนั้นนะ
เขาบอกเน็ตไม่ดีเล่นขับไม่ได้ผมจะเล่นเกมไม่ได้
อะไรอะไรอะไรไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เล่นขับไม่ได้เล่นอะไรไม่ได้เลยตอนนี้
โอ้ยแบบนี้ไม่ได้ ขอเต้นหน่อยละกัน โอ้โหได้ลูกเรือนักมายากลมาดิครับ มาดิครับ แต่ขอแค่อย่างเดียว โอเคดีไม่มีแบล็ค ไป โห quest เร็วมาก หวังว่าจะยังไม่มีใครตายนะ เอาแล้ว อ้าว เมื่อกี้ไปกับสีแดง
ฮัลโหลครับ
ผมคิดว่าแดงนะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมเห็นสีน้ำเงินสองไปกับสีแดงคนหนึ่ง ผมคิดอย่างนั้นนะ แต่ผมไม่รู้นะว่าใช่สีแดงหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจ
ข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน
<laughs> อยู่ๆก็ยอมเองเลยเหรอสีแดง ผมว่าเอาสีแดงไปก่อนไหมคนหนึ่ง เอาแดงหนึ่งไปก่อนครับ ก็เห็นสีน้ำเงินสองไปกับสีแดงตอนแรก อันนี้ไม่รู้นะว่าใช่หรือเปล่า โอเค นี่ไง นี่ไง สีแดง แดงไปจบครับ เอาแดงไปจบครับ ชัดเจนครับ แดงไปเลยจบเกมครับ
เกือบจะอันนี้แล้วนะ รอเอาแดงไปนั่นแหละถ้าแดงไม่จบก็รอให้สายลับทำภารกิจเสร็จนะเท่านั้นแหละ
เอาแดงไปจบครับแค่นี้มันชัดเจนอยู่แล้วครับ
แดงเลยแดง
แค่นี้มันง่ายๆ แค่นี้มันง่ายๆมันชัดเจน จบ
คุณมั่ว รักเลย
ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นไปกว่าการไล่ตามตัวแฝง
โอเคแค่นั้นแหละจบ โอเคต้องขอจบคลิปก่อนเนาะ <laughs> แค่นี้มันสบายๆนะ โอเคต้องขอจบคลิปไว้เป็นเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับผมเป็นไงบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่รู้แหละว่าจะกลับมาทำต่อดีไหมก็ต้อง รอติดตามนะครับผมแต่ก่อนที่จะจากลากันไปนะครับผมสำหรับ คลิปหน้าครับผมอาจจะทำคลิปวันเด็กก็ได้นะครับผมรอติดตามได้เลยนะ ก็ ฝากติดตามไปด้วยแล้วกันนะครับผมแต่ก่อนที่จะจากลากันไปฝากกดไลค์กด Subscribe กับผมด้วยกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปก็ได้เลยนะครับผม See you again next time สวัสดีครับบ๊ายบาย See you later ครับผม